กราบสวัสดีชาววันพีชเบาตี้รัสทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมแซกนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครอย่างปลาดอลลี่ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งปลาดอลลี่นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครคนยักษ์ที่มีอยู่ในเกมนั่นเองนะ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าในเกมนี้ยังมีคนยักษ์อยู่นะ ซึ่งคนยักษ์ในเกมนี้มีเพียงแค่ 2 ตัวละครครับ ก็คือปลาดอลลี่กับโบกี้ไลออนของเรานั่นเองนะ ส่วนสาเหตุที่ผมมาเล่นตัวละครปลาดอลลี่นี่ก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ อันนี้ผมขอเกริ่นอีกนิดนึงนะครับ ก็คือในช่อง YouTube ของผมเนี่ย คลิปแรกของช่องผมเนี่ยคือตัวละครดอลลี่นั่นเองนะ ซึ่งตอนนั้นเป็นดอลลี่ 5 ดาว ซึ่งตอนนี้ผมสามารถอัปเกรดหรือวิ่งจนมัน 6 ดาวได้แล้วนะครับ แต่จริงๆมัน 6 ดาวนานแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้มีเวลามาทำคลิปนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ก็ว่างมาทำคลิปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึง skill ของตัวละครปลาดอลลี่กันต่อเลยครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะ หรือหลายๆคนก็ไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับ skill ตัวละครนี้ เริ่มจาก skill ที่1ครับ ยักษ์เขียวฟาดโจมตี ซึ่ง skill นี้จะเป็นการชาร์จนะครับ เมื่อเรากดแล้วปล่อยเลยเนี่ย จะสร้างความเสียหายที่ 580 ไม่สนใจการลดความเสียหายและมีผลซัดปลิวนะครับ แต่เมื่อเราชาร์จสำเร็จเนี่ย จะมีการ buff พลังโจมตีให้กับตัวละครเรา 30%ครับ เป็นระยะเวลา 10 วินาทีครับ และสร้าง damage 680 ไม่สนใจการลดความเสียหาย แถมยังมีผลซัดปลิวด้วยนะครับ และ skill นี้ cooldown อยู่ที่ 37 วินาทีนะ และผมบอกเลยครับว่า skill เนี่ยมีระยะที่กว้างและไกลมากๆเลยครับ แต่ก็ใช่ว่า skill นี้ดีเสมอไปนะครับ เนื่องจาก skill เนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างช้านะครับ เพราะงั้นมันเลยทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถหลบหรือ dodge ได้ง่ายนั่นเองนะ มากันต่อกันที่ skill ที่2นะครับ กับ skill กระทืบนะ ซึ่ง skill นี้สร้างความเสียหายที่ 566 และยังบวกความเสียหายคงที่อีก 3,000 หน่วยนั่นเองนะครับ และยังมีผลซัดปลิวนะ แถมยังทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยลดพลังโจมตีลง 30%นะครับ เป็นระยะเวลา 20 วินาทีนั่นเอง และ skill นี้ cooldown อยู่ที่ 22 วินาทีนั่นเองนะครับ แล้วผมบอกเลยนะครับว่าตัวละครนี้ skill ค่อนข้าง cooldown เร็วอยู่แล้วนะครับ บวกกับคุณสมบัติตัวละครนี้ยิ่งทำให้ cooldown skill ตัวละครนี้มาเร็วมากๆเลยนะครับ เพราะงั้นเราไม่ต้องไปกักเรื่อง skill นะ ส่วนเรื่องคุณสมบัติตัวละครนี้ผมขอไม่พูดนะครับ แต่ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ เรื่องคุณสมบัติตัวละครนี้หลักๆ จะมีอยู่ที่ 3 คุณสมบัตินะครับ เริ่มจากคุณสมบัติแรกนะ ก็คือเมื่อตัวละครเราเลือดมากกว่า 50% ครับ จะมีการกันสถานะนะครับ แถมเด้งเลือด 50% ของ damage ที่ได้รับนะครับ และคุณสมบัติที่2นะครับ ก็คือตัวละครนี้เมื่อสร้าง damage จาก skill นะครับ จะมีการตัด max เลือดหรือตัด max HP ศัตรูเนี่ย 50% ของ damage ที่สร้างครับ แถมยังทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยเลือดเหลือ 1ไร้ผลนะครับ หรืออดทนที่ 1 นะ ซึ่งตัวละครที่มีความสามารถอดทนที่ 1 หลักๆ ที่เราเจอนะครับ ก็จะมียามาโตะวิ่งแดง หรือจะเป็นแชงขาวก็โดนได้เช่นกันครับ หรือจะเป็นตัวละครใหม่อย่างคุซันที่มีเลือดคงที่ 1 ก็ไร้ผลได้เช่นกันนะ เพราะงั้นตัวละครนี้ถ้าใส่ skill ใส่พวกตัวละครที่ผมพูดมาเนี่ยสามารถ one shot ได้เลยนะครับ และคุณสมบัติที่ 3 ที่ผมจะบอกก็คือสามารถลดคุณสมบัติเสริมแกร่งหรือฮาคิแชงขาวได้นั่นเองนะ เพียงการโจมตีปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้คุณสมบัตินี้จะลบได้ก็ต่อเมื่อเป็นสีชนะทางนั่นเอง ซึ่งมันเจาะจงไปที่แชงขาว หรือพวกตัวละครสีขาวเท่านั้นนะครับถึงสามารถลบเสริมแกร่งได้นะ ต่อมาเรามาพูดถึงค่า sup ที่เราจะใช้กันของวันนี้ครับ ซึ่งค่า sup อยู่ที่ 162.9 เลยครับ ซึ่ง tag เนี่ยได้แค่2 tag นั่นเองนะ ก็คือมี tag Attacker กับโลกใหม่ ก็คือเน้น damage เลยครับตัวละครนี้นะ แล้วผมบอกเลยครับว่าตัวละครเนี่ยแตกต่างจากตัวละครอื่นค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากตัวละครนี้เป็นเผ่าคนยักษ์นั่นเองนะ เพราะงั้นตัวละครนี้จะไม่สามารถ perfect dodge เหมือนตัวละครอื่นได้นะครับ เพราะตัวละครนี้จะเป็นการการ์ดแทนนะครับ คือไม่ใช่ perfect dodge นะครับ แต่จะเป็นการ counter guard แทนนั่นเองนะ เนื่องจากแบบนี้นะครับ เลยทำให้ตัวละครคนยักษ์เนี่ยเล่นแตกต่างจากตัวละครทั่วไปในเกมนะครับ ในแต่เรื่องการ perfect guard ในเรื่องมุมมองในการเล่นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ และการเคลื่อนที่และการโจมตีจะค่อนข้างช้านะครับ เปิดกันมาที่เกมแรกนะครับกับ Stage Thriller Bark นะ ซึ่งเกมนี้ทีมผมมีตัวละครอย่างโรเจอร์ โรเจอร์ แล้วก็โรเจอร์ครับ เฮ้ย โรเจอร์เขียว 3 ตัวเลยเหรอ <laughs> เปลี่ยนตัวบ้างเพื่อน เบอร์7สวย เบอร์7เปลี่ยนคุซัน และเบอร์8เปลี่ยนเป็นน้องยามาโตะนั่นเองครับ ซึ่งตัวละครในเกมนี้ที่เราควรระวังและต้องระวังเป็นอย่างมากเลยครับ คือตัวละครปู่กราฟนั่นเองนะ เพราะอย่างนั้นนะครับ ผมจะพยายามที่จะหลีกเลี่ยงกับตัวละครกราฟมากที่สุดนะครับ ผมพูดอย่างนี้เลยนะ เนื่องจากตัวละครคนยักษ์เนี่ย หรือตัวละครปาดอลลี่ของเราเนี่ย แพ้กราฟหนักมากจริงๆนะครับ ในเรื่องการต่อสู้หรือเรื่อง skill เนี่ย คนยักษ์สู้ไม่ได้เลยครับ อย่าว่าแต่ไปสู้ตัวละครกราฟเลยครับ ตัวอื่นก็สู้ไม่ได้นะ เนื่องจากตัวละครนี้ทำอะไรมันค่อนข้างช้านะครับ ในแต่เรื่องโจมตีในแต่เรื่องการเดินเนี่ย คือช้ามากๆเลยนะ เพราะงั้นตัวละครนี้ต้องเล่นแถว2ครับ ยิ่งถ้าเจอกราฟเนี่ย เราพยายามอยู่ห่างตัวละครกราฟให้มากที่สุดครับ ห่างจากระยะ skill เขายิ่งดีเลยนะ เพราะงั้นเกมนี้ผมจะพยายามแบบออกห่าง อุ้ย ไม่ให้สู้ไม่ให้เสี่ยงเลยนะรุจิ แบบนี้ก็ยักษ์เขียวฟาดโจมตีไปดิเฮ้ย แล้วมันหกราชาสวน ได้ แบบนี้ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ตี เอ้ย เฮ้ย มันเยอะจังมันเนี่ย ศัตรูมันเยอะเกินไปแล้วไอ้พวกหนอนแมลงก็กระทืบไปก่อนเลย อุ้ย ตายเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห โดนหนอนแมลงฆ่า แล้วเป็นลุงเลจัดการด้วย เกิดใหม่เป็นคนยักษ์ไง เกิดมาก็นวลเนียทงบ้านเลยเหรอเพื่อน ก็กระทืบลมไปก่อนเลย แบบกระทืบโชว์ไง เดี๋ยวกลัวไม่ได้ใช้ skill ครับ กลัวตายเหมือนช็อตเมื่อกี้นะ เดินขึ้นมาหน่อย เอ้ย เจอโจทย์เก่าแบบนี้ต้องยักษ์เขียวฟาดโจมตี เรียบร้อย เวนเอ้ย เมื่อกี้ทำเลยผมฮะ มันรอบหลังเคสใส่ผมเหรอ แบบนี้ต้องดึงธงก่อนนะครับ เหมือนท่าไม่เหมือนดึงธงอะเหมือนเด็ดธงมากกว่านะตอนเนี้ย ตัวโคตรใหญ่แต่ดึงธงช้าได้ไงกาดไปก่อนแล้วก็กระทืบเอ้าโดนแชงอยู่เหรอ นึกว่ากระทืบลมแล้วไงช็อตเมื่อกี้ก็ตีปกติก่อนเลยแล้วเมื่อกี้เห็นสังเกตไหมครับคือผมโจมตีปกติใส่แชงเนี่ยฮาคิเขาหายเลยนะ มันมีข้อดีอยู่เหมือนกันครับเมื่อกี้เลยโรเจอร์เลยสามารถ one shot ได้เลยนะ แล้วเพื่อนดึงได้ไหมเนี่ยน่าจะดึงได้อยู่มั้งเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นความสามารถของไอตัวใหม่นะครับอย่างคุซันนะ แต่อะไรเนี่ยมาป้วนเปี้ยนเลยใต้ตีนผมฮะก็ยักษ์เขียวฟาดโจมตีไปก่อนเลย นี่ตีปกติตัวละครที่ติดตัดเลือดเราไปแล้วเนี่ยหรือติดตัด max เลือดไปเนี่ยมันจะมีย่น skill 1ด้วยนะครับ เพราะงั้นผมเลยบอกนะว่าตัวละครเนี่ยไม่จำเป็นต้องกัก skill นะครับใช้ได้ก็ใช้ไปเลยนะตอนนี้เกมเริ่มกลับมาทางทีมผมนะครับเพราะงั้นก็กระทืบเลยแชงมาอยู่อะไรตรงนี้ฮะ คือตัวละครนี้สร้าง damage กับตัวละครสีขาวแรงมากๆเลยครับต่อให้ไม่ใช่ตัวละครสีขาวตัวละครนี้ก็ damage เวอร์อยู่แล้วนะแต่ตัวละครนี้มีข้อเสียเรื่องความช้านะครับอย่างที่ผมบอกไปนะดูดิขนาดโจมตีแม่งยังอืดอ่ะ <laughs> อืดจัดเลยอ่ะเอ้ยใครมาเนี่ยขอชาร์จรอเลยคาคุเหรอแบบนี้ต้องยักษ์เขียวฟาดโจมตีไปเด้ damage อย่างแรงเอ้ยกราฟมาโอ้โหเรียบร้อยอันนี้คือผมอย่างที่ผมบอกไปครับตัวละครนี้แพ้กราฟหนักๆเลยนะเพราะงั้นเราหนีดีกว่านะครับแต่ถ้ากราฟไม่มีชิวเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ฆ่าเขาได้อยู่นะ เพราะงั้นก็กระทืบก่อนเลยกระทืบใส่น้องยามาโตะโอ้ยเกือบแตก ช่วยด้วยเพื่อนผมจะแตกแล้วก็กาดรอไว้ก่อนเลยกาดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตีสวนไปก่อนครับและดูเหมือนว่าเกมนี้จะจบกันไปที่สกอร์ 4-1 ครับก็เกือบแพ้นะต้นเกมเนี่ยคือเปิดมารุจิเขาบุกใส่ผมเนี่ยผมก็มีสิทธิ์ร่วงได้เหมือนกันนะครับแต่โชคดีนะครับพลิกกลับมาได้นะ มากันต่อกันที่เกมที่2ครับกับ stage Water 7นะครับซึ่งเกมนี้ทีมผมมีตัวละครอย่างคุซันมีนิกะแล้วก็มีไคโดโร่นะครับคือโล่3ไปเลยนะส่วนผมก็คนยักษ์อย่างที่ผมบอกไปครับและผมบอกเลยครับข้อเสียของตัวละครคนยักษ์เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นตั้งแต่เกมแรกเลยนะคือถ้าตัวละครเนี่ยโดนดันเข้ามาเนี่ยคือมีสิทธิ์ตายสูงมากเลยนะครับเนื่องจากตัวละครคนยักษ์เนี่ยตัวมันสเกลค่อนข้างใหญ่นะเพราะงั้นเลยทำให้ผมมองไม่เห็นศัตรูครับที่อยู่ใต้ตีนนะคือมันบังจนไม่เห็นเลยครับว่าศัตรูมันโจมตีเราอยู่หรือเขาใช้ skill ใส่เรานะ เพราะงั้นผมเลยบอกนะครับว่าตัวละครนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเรื่อง damage ของตัวละครนี้ผมบอกเลยครับว่าตัวละครนี้ถือเป็นตัวละครที่ damage สุดมากๆเลยครับก่อนที่กราฟจะเข้ามาเลยนะตัวละครนี้ แต่ก็ข้อเสียก็ใหญ่ๆเหมือนกันนะครับไม่ใช่มีแต่ข้อดีนะเปิดเกมมาผมก็จะวิ่งไปธง2เลยครับธงแรกก็ปล่อยไคโดโร่เราไปก่อนเลยนะ หรือจะให้คุซันดีไม่ดีกว่าผมเอาธง2ดีกว่า <laughs> จะให้คุซันดีไหมโอเคให้คุซันไปแล้วกันขอเป็นสายโล่ครับเพราะงั้นผมก็จะวิ่งไปธงกลางเลยครับแต่ผมไม่บวกแน่นอนนะ ทุกคนไม่ต้องคิดนะครับว่าผมจะไปบวกนะคือไปบวกผมตายแน่นอนครับเพราะงั้นผมจะรอหล่อย skill ตรงนี้แล้วกันแล้วผมชาร์จสุดด้วยไงยักษ์เขียวฟาดโจมตีไปดีโดนใครไม่รู้แต่ถอยก่อนเอ้าได้เลยกราฟเล่นงี้ใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันน้องตอนนี้พี่ขอถอยก่อนนะ <laughs> ถ้าโดนดันนี่ไม่ไหวครับแต่ถ้าอยู่ตรงบริเวณตรงนี้อาจจะไหวนะครับเนื่องจากตรงนี้มันมีความต่างระดับของการโจมตีของศัตรูนะครับเพราะงั้นกราฟอาจจะโจมตีไม่โดนผมนะแต่ผมก็โจมตีโดนตัวคอนกราฟอยู่นะเพราะงั้นผมได้เปรียบตรงนี้เฟ้ยกระทืบไปเลยเต็มตีนน่ะเหมือนกระทืบหนอนแมลงอ่ะ <laughs> เฮ้ยตรงกลางอะไรวะน่ะแล้วเพื่อนผมชาร์จไงได้ผมชาร์จตาม แล้วผมชาร์จสุดไงใครโดนก็ระวังหน่อยนะครับโอ้ยมันเอวผิวมันฮาคิสังเกตดีเพราะงั้นก็โจมตีไปก่อนเลยนะครับ เฮ้ยมาดิมาดิก็ perfect guard รอเลยแล้วก็กระทืบเอ้ยมันยังรอดได้อีกเหรอ เกินไปแล้วไอหมาตัวนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับตัวนี้มันตึงเกินก็ perfect guard ก่อนเลยตามด้วย ยักษ์เขียวฟาดโจมตียัดหน้าหมาไปดิไม่ต้องกดโกรธน้องพี่เข้าใจ damage มันเวอร์โอ้ยใครทำวะเนี่ยหนวดขาวเหรอหินโผล่เฉยเลยแบบนี้ต้อง perfect guard ไว้ก่อน <laughs> ป้องกันตัวก่อนเอ้ยอะไรกันเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเดือดเกินตรงกลางเนี่ยก็ perfect guard ใส่น้ำแข็งแล้วก็กระทืบอีกรอบอุ้ยตายสองเลยเหรอ <laughs> ไม่รู้ได้โดนใครแต่ก็ชาร์จไว้ก่อนยักษ์เขียวฟาดโจมตีไปดีเต็มหน้า60,000ตึงชาติตามได้ดึงธงนะครับตอนนี้ และดึงได้ด้วยไงธงกลางตอนนี้ธงกลางเป็นของผมแล้วเฟ้ยตอนนี้ผมน่าจะกลับไปกันธงแล้วครับถ้าเสียธงอีกนี่น่าจะดึงคืนไม่ได้แล้วนะคือเวลามันก็เหลือน้อยแล้วครับเพราะอย่างนั้นผมจะกลับไปเล่นแถว2เหมือนเดิมแล้วนะ ก็คอยโซนธงให้เพื่อนแล้วกันตอนนี้ก็ธงกลางก็เดือดเหมือนเดิมนะเดือดมากๆเลยครับ แต่ตอนนี้ skill 1ผมมาแล้วไงก็ยักษ์เขียวฟาดโจมตีไปดิ40,000แล้วโดนใครใต้ตีนด้วยไม่รู้เหมือนกัน ใครอยู่ใต้ตีนผมวะเมื่อกี้ไม่รู้ แต่ก็โดนไปแล้วกันก็เก็บ2นะครับช็อตเมื่อกี้ก็ perfect guard เอ้านี่กาดใครวะนะเมื่อกี้อ๋อนี่กาดทีมผมเองโอ้แล้วผมไปกาดทำไมวะ เสียกาดฟรีเลยเมื่อกี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วดูเหมือนว่าศัตรูมันจะวิ่งหนีผมแบบหางจุดตูดเลยนะเนี่ยแต่เข้าใจนะคนยักษ์มันน่ากลัว <laughs> เอาไงเอาไงคุซันตัวใหม่เหรอได้ข่าวว่าเจ๋งเรียบร้อยไง โดนเพื่อนเก็บไปก่อนดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบูโน่มาจากไหนเนี่ยนั่งเรือมาไกลด้วยตัวนี้ ได้เลยแบบนี้ผมรอชาร์จใส่หน้าเลยไม่ต้องชาร์จ max ด้วยปล่อยไปเลยนะครับ skill นี้มันไม่สนใจลดความเสียหายนะเพราะงั้นมันเลยทำ damage กับตัวละครบูโน่ค่อนข้างแรงครับซึ่งเกมนี้ก็ MVP ด้วย งงอะดิผมก็งง M ได้ไงวะ <laughs> มากันต่อกันที่เกมที่3นะครับกับด่าน Water 7นะซึ่งเกมนี้ทีมผมมีตัวละครอย่างน้องยามาโตะคิดรอแล้วก็คู่ซันตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งเกมนี้ตัวละครที่ผมควรระวังก็ทุกตัวนะ ต้องระวังทุกตัวเลยครับถ้าตัวละครไหนมันสามารถดันเข้ามาหาตัวเราได้นะ เพราะงั้นตัวละครคนยักษ์เนี่ยต้องพยายามเล่นระยะห่างค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่คนยักษ์ก็มีความได้เปรียบตรงจุดหนึ่งนะครับ ก็คือระยะการโจมตีปกติของตัวละครคนยักษ์แล้วเนี่ยมีระยะ hitbox ค่อนข้างกว้างและไกลมากๆเลยครับ เพราะงั้นตรงบันไดเนี่ยคือตรงที่เรามั่นใจแน่นอนว่าเราสามารถสู้ตัวละครศัตรูได้แน่นอนครับ เนื่องจากมันมีความห่างของชั้นที่ค่อนข้างสูงนะ เพราะงั้นเลยทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเราไม่ได้นะครับ หรือโจมตีไม่โดนนั่นแหละ แต่เราโจมตีศัตรูโดนได้เช่นกันนะ เพราะอย่างนั้นนะครับ ผมจะไม่ไปไหนนะครับ นี่อยู่ตรงบันไดตรงนี้อย่างเดียวเลยนะ <laughs> แต่ถ้าจะให้บุกก็บุกได้นะครับ แต่ถ้าบุกไปเนี่ยเราต้องมั่นใจนะว่าเราจะดึงธงจากศัตรูได้ หรือจะฆ่าศัตรูตรงธงกลางได้เช่นกันนะ แล้วเปิดเกมมาธงกลางเดือดเหมือนเดิม งั้นก็ชาร์จรอเลยไง ยักษ์เขียวฟาดโจมตีไปดิ ไม่โดนใครเลย ยักษ์เขียวเสร็จลมอ่ะ แล้วก็กัดทืบเต็มตีน เมื่อกี้มันจะโดนนิกะเต็มตีนเลยครับ ไอ้กราฟนี่ผมไม่ไหวอ่ะ ตัวละครนี้ไม่ไหวจริงๆนะ เพราะงั้นผมถอยก่อนนะ มาอยู่ตรงที่เราได้เปรียบดีกว่า คือตรงบันไดนั่นเอง เราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ คือถ้าอยู่ตรงบันไดเนี่ยผมมั่นใจนะครับ ไม่ว่าตัวไหนผมก็พอสู้ได้นะ แต่ถ้ามันบุกเกินไปนี่ก็กระทืบใส่เลยรุจิ นี่มันถิ่นผมครับน้อง จะมาสู้อะไรผมตรงนี้ฮะ ก็โจมตีไปเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ คือมันโจมตีโดนครับ ฮะ เอ้า เกิดใหม่เป็นคนยักษ์อีกรอบนะครับ เมื่อกี้โดนหลอยนะ คือกำลังอธิบายอยู่งงเลย หายอ่ะ แบบหายไปเลยอ่ะ ช็อตเมื่อกี้ ก็กระทืบก่อนเลย เฮ้ย มาสู้กันอะไรตรงนี้ นี่มันบอกเกิดผมครับ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นใครสู้กันอยู่นะ แบบนี้ต้องแจมแล้วเป้า <laughs> ไม่ดีกว่าครับ ปล่อยให้เขาเล่นกันดีกว่านะ ผมมาดูตรงกลางดีกว่า ผมมั่นใจนะครับ ว่าเพื่อนผมจัดการได้นะ เฮ้ย ไม่น่าพูดเลยว่ามั่นใจ <laughs> เหมือนเขาจะไม่ไหวนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมาช่วยก่อนนะ อุตส่าห์มั่นใจเลยนะเพื่อน ทำงี้ได้ไงวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย โจมตีเลยครับ ผมโจมตีไกลเว้ย <laughs> เรียบร้อยครับ หมาป่านะ โดนดาบผมแทงไปก็เหงือกแตกเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ผมต้องเริ่มกลับมาโซนธงให้เพื่อนแล้วนะครับ คือตอนนี้มันเหลือ1นาทีสุดท้ายแล้วนะ เพราะงั้นก็อยู่ตรงบันไดเหมือนเดิม ไม่ไปไหนอะผมอะ <laughs> จุดนี้มันถิ่นผมครับ ผมไม่ยอมไปไหนหรอก นี่มันถิ่นผม ไม่มีใครสู้กันเลยเหรอตรงกลางเนี่ย แต่ก็ดีละ เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันจะเป็นกราฟนะครับ มา งั้นก็ชาร์จรอเลย แล้วผมชาร์จ max ด้วยไง ยักษ์เขียวฟาดโจมตีไปดิ 40,000 เนาะเนาะอ่ะ แต่ผมไม่ไปไหนด้วย ผมอยู่ตรงบันไดนี้ ผมมั่นใจครับว่าอยู่ตรงนี้ผมรอดแน่นอน <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ยตรงกลาง เคาน์เตอร์เหรอ ก็กระทืบอีกสักรอบ จะเป็นไรไปใช่ไหมนิกา <laughs> ไอตัวคอนนิกานี่โดนผมกระทืบไป2รอบแล้วเนี่ย รวมจากครั้งนี้อะ ตอนนี้ผมต้องกลับมาโฟกัสที่ถิ่นผมเหมือนเดิมนะ คือตรงบันไดนะครับ บันไดอีกแล้วพี่ ไม่ไปไหนเลย ใช่แล้วครับ คือถ้าไปไหนอย่างมันก็ตายเนาะมันก็ทำอะไรก็ perfect guard ก่อนเลยบูโน่อีกแล้วเหรอบูโน่ท้ายเกมอีกแล้วเหรอโอ้ตัวเดิมเลยแบบนี้ก็ยักษ์เขียวฟาดโจมตีแบบไม่ต้องชาร์จไปก่อนเลย เฮ้ยแต่ตัวนี้ถึกอยู่นะเนี่ยคือไม่โดนทีเดียวตายนะครับซึ่งเกมนี้ก็จบไปที่สกอร์ 3-2 นะครับก็ชนะเหมือนเดิมนะ มาต่อกันที่เกมที่4นะครับกับด่านเทเลอร์พาร์คนะและผมรู้นะครับว่าทุกคนก็คงสงสัยทำไมถึงมีเกมที่4ครับพี่ก็เกมตะกี้หรือเกมเมื่อกี้เนี่ยคือมันจบไปค่อนข้างเร็วนะครับแล้วผมแทบจะไม่ทำอะไรเลยนะผมเลยแถมเกมที่4ให้เลยนะครับและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือผมก็คงจะไม่ทำคลิปตัวละครนี้อีกสักพักเลยครับคือในยุค meta นี้ตัวละครคนยักษ์เนี่ยถือว่าเล่นยากมากๆเลยนะ เพราะในเรื่องความช้ามันเนี่ยมันค่อนข้างเป็นจุดบอดสำหรับตัวละครนี้นะครับแต่ก็อย่างว่านั่นแหละแต่เกมนี้ผมก็ให้พิเศษหน่อยนะครับก็คือเกมนี้ผมจะบุกไปใส่กราฟเลยนะคือจะแสดงให้ทุกคนเห็นครับว่าตัวละครคนยักษ์เนี่ยสู้กราฟได้ไหมและสู้ไม่ได้อย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะครับก็คือแสดงให้ทุกคนเห็นเลยนะแต่ทุกคนไม่เชื่อผมไง เปิดเกมมาผมก็จะวิ่งขึ้นไปธง2เลยนะครับธงแรกก็มอบให้เอสเน็กไปนะแล้วขึ้นมาผมหากราฟเลยผมแบบไม่กลัวด้วยผมใส่เดี่ยวได้หมดอ่ะ แล้วกราฟมาจริงไง แล้ว perfect guard ได้ทันอยู่นะครับอุ้ยบูฮัวเลยน้อง เกินไปแล้วไอ้ปู่คนนี้เกินไปแล้วก็ตีปกติก่อนชิวมันหายยังอ่ะ น่าจะหายแล้วมั้งเนี่ยงั้นก็เตรียมชาร์จเลยไงแล้วปล่อยเลยไม่ชาร์จเต็มด้วยเฮ้ยกราฟตรงนี้อะไรเนี่ยงั้นก็กระทืบไปเลยเต็มตีนกราฟอ่ะก็คือตัวคนยักษ์นี่ยังพอมีสิทธิ์ฆ่ากราฟได้อยู่นะถ้าแบบหลอย skill ใส่นะครับแต่ถ้าสู้แบบตรงๆเนี่ยมันจะสู้ได้ไหมเดี๋ยวผมมาแสดงให้ทุกคนดูนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะคือ skill ไม่พร้อมครับแล้วเลือดก็เหลือน้อยด้วยขอเก็บเนื้อก่อนเฮ้ยอะไรครับเนี่ยตรงเนี้ยมันวุ่นวายเกินไปแล้วอีคาคุไปก่อนเลย แล้วทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหมครับคือคุซันตายเลยนะคือตัวละครนี้ damage แรงมากๆเลยครับแล้วตรงนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ยเต็มหน้าจอไปหมดเลยได้รอผมลุกขึ้นมาก่อนนะอุซบเมื่อกี้ทำอะไรผมไว้ เดี๋ยวนะไอ้โรเจอร์ดึงหน้าด้านไปเปล่า <laughs> ตีปกติไปก่อนนะครับเฮ้ยกราฟแล้วกราฟติด boost ไม่น่าไหวเนี่ยก็ perfect guard ไปก่อนเลยผมกดชาร์จแล้วปล่อยเลยไงยักษ์เขียวฟาดโจมตี แล้วก็เรียบร้อยนะครับ <laughs> ตาย ก็เกิดใหม่เป็นคนยักษ์เมื่อกี้กราฟตัวไหนมันทำผมฮะ โอ้โหเกิดมาสกอร์ 4-1 เลยเพื่อนใจเย็นก่อนดึงธงหน่อยเพื่อน <laughs> เปิดมาก็หากราฟเลยไงชาร์จรอแล้วโดนใครคิงเหรอคิงก็ได้เอ้าไปโดนกราฟแทนสวยอะไรอย่างงี้ ตอนแรกนึกว่าจะโดนคิงแล้วเนี่ยแล้วก็กระทืบเลยเมื่อกี้เองรอดได้ไงว่าคิงน่าจะล้มนะเมื่อกี้เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรหากราฟเลยผมเดินใส่กราฟตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูครับอันนี้คือทีมผมติด boost ด้วยนะเดี๋ยวจะลอง 1-1 กับกราฟโชว์เลยครับแบบไม่ให้เพื่อนช่วยด้วยนะ มาดิตีดิชิวก่อนแล้วก็ตีใส่เลยผมติด boost ด้วยอ่ะไหวเปล่ากราฟตัวนี้กาดรอแล้วก็กัดทืบโอ้ยมันบูโฮส่วนนะครับไอ้บูโฮมันอมตะนะ ก็ชาร์จปล่อยเลย แล้วก็ perfect guard ตีสวนตีสวนโอ้โหนี่ครับอย่างที่ผมบอกไปนะคือถ้า1-1กันจริงๆเนี่ยตัวละครคนยักษ์เนี่ยสู้กราฟไม่ได้เลยนะแต่ถ้าลอย skill เนี่ยก็มีสิทธิ์ฆ่าได้อยู่นะครับก็เกิดใหม่เป็นคนยักษ์รอบที่2นะครับเอ้ยเปิดมาใครดึงธงหน้าบ้านฟะเนี่ยก็คนยักษ์ฟาดโจมตีไปก่อนเลยจะมันดึงหน้าด้านนี้เลยเหรอเพื่อนก็กระทืบไปอีกที ยังไม่หยุดดึงอีกไอ้โรเจอร์ตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการเองเพื่อนปล่อยเลยไอ้ตัวเนี้ยแล้วก็ตีเลยไงและเกมนี้ก็จบไปที่สกอร์ 3-2 นะครับก็เกือบแพ้อยู่นะเกมนี้และก็อย่างที่ผมแสดงให้ทุกคนเห็นครับว่าถ้าสู้กันตรงๆเนี่ยเราสู้ไม่ไหวนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ดู gameplay ตัวละครกราฟไปแล้วนะทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างมองว่าตัวละครนี้ยังพอเล่นได้ใน meta นี้ไหมผมก็บอกตรงนี้ตรงๆเลยครับถ้าจะเล่นสนุกอะเล่นได้นะครับแต่ถ้าเล่นแบบไต่จริงจังเนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับก็คือตัวละครนี้อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับคือถ้าจะสู้กราฟตรงๆเนี่ยมันสู้ไม่ได้นะครับถ้าสู้แบบ 1-1 เลยนะแต่ถ้าเพื่อนช่วยเนี่ยมันก็พอสู้ได้นะครับแต่ข้อเสียหลักๆของตัวละครคนยักษ์เนี่ยคือตัวละครมันค่อนข้างช้านะคือเอื่อยมากๆเลยครับแล้วยิ่งไปสู้กับพวกตัวละครใน meta นี้ skill แม่งโคตรเร็วเลยครับคือการที่เราจะไปโจมตีสวนเขาเนี่ยมันยากมากๆเลยนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง damage ของตัวละครเนี่ยผมบอกเลยครับว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆเลยนะครับแถมยังมีความสามารถในการตัด max HP เลือดศัตรูได้นะครับและยังมีความสามารถในการฆ่าศัตรูที่เลือดคงที่1ได้ด้วยนะและยิ่งใน meta นี้ครับมีตัวละครที่เลือดคงที่1เยอะมากๆเลยครับแต่ก็อย่างว่าแหละตัวละครนี้มันมีข้อเสียหลักๆอยู่ตรงเรื่องความช้าของตัวละครนะครับและตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราต้องจากกันไปแล้วนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะแล้วเจอกันใหม่ครับบาย